เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาศาลพ่อหลวงคงเพชร ตำบลบางโฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ชาวบ้านกว่าพันคน ร่วมพิธีสรงน้ำเจว็ดพ่อหลวงคงเพชรและแม่ย่า ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดมากว่า สองร้อย ปี เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต พิธีเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าด้วยการถวายเครื่องสังเวย เช่น หัวหมู เป็ด ไก่ และขนมต้มแดงขาว จากนั้นในช่วงบ่ายมีการส่งเรือสะเดาะเคราะห์ตามความเชื่อว่าจะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ล่องลอยไป พร้อมการแห่เจว็ดแปดอันโดยผู้สืบทอดในชุดขาวที่เดินรอบศาลเพื่อให้ผู้ร่วมงานสรงน้ำ ประชาชนบางส่วนลูบเจว็ดเพื่อนำทองคำเปลวมาลูบหน้า บางคนผูกผ้าแดงที่ข้อมือ ซึ่งเชื่อว่าเป็นเครื่องรางเสริมสิริมงคล บรรยากาศคึกคักด้วยขบวนกลองยาวและเสียงดนตรีไทย นอกจากนี้ยังมีการแจกข้าวผัดโบราณกว่า หนึ่งพัน กล่อง ซึ่งถือเป็นยาทิพย์รักษาโรค พร้อมกับผ้าแดงที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์คุ้มครองตามตำนานของพ่อหลวงคงเพชร อดีตทหารเอกแห่งสมัยสุโขทัย ผู้กลายเป็นจิตวิญญาณคู่บ้านคู่เมืองแห่งบางพลี
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี เฮิร์บ
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า